ไปดูกันที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับ เกมวันนี้พวกเขาแพ้บีซีเทโรคาบ้านครับ0-1ลุยขึ้นมาจังหวะนี้ครับ โดนตัด รังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนี่เกมนี้กลับมาเจอทีมเก่าแล้วก็ทีมเก่าของเขาด้วย เปิดขึ้นมาจังหวะนี้ครับบางกอกกลาส คีตันซินวาเจอกับทางด้านของเอกวาล่าคีตันเปิดมาที่กลางประตูแล้วได้โอกาสยิงครับแม่แต่ว่าฉลับกองหลัง โอ้โห ชนาธิปสงกระสินนะครับ ดูจังหวะนี้บอลยาวมาแล้วเทโรได้ด้วยคริสตันซินวาครับตอนนี้ฟอร์มกำลังฮอตครับแล้วเปิดเข้ามา ชนาธิปยิงครับติด ปทุมนะครับบล็อกไว้ได้ ลุยกันต่อครับ เทโรกระชากขึ้นมา แม่เคตันจะไปครับปทุมคืนให้ศิวรักษ์ เอ็กวาล่าครับ ก็โดนบีบเลยแล้วเนี่ยครับเข้ามากดดันได้ดีเลย จังหวะนี้เปิดกลับเข้ามาหลังสันยิงแล้วติดจังหวะแรกแต่ว่าเคตันซ้ำครับ1-0ครับเคตันซินวา โอ้โหต้องบอกว่า สุดยอดจริงๆครับ แล้วก็เป็นประตูที่18ของดายิงบาซิเลียรายนี้ด้วยดูจังหวะนี้ครับต้อง ดูครับปทุมเนี่ยคืนไปให้ศิวรักษ์แล้วเอ็กวาล่าเล่นช้านะครับโดนเข้ามาบีบ เป็นอมรทำนามครับที่เข้ามาฉกบอลจากเอ็กวาล่านะครับ นี่ขยันมากครับแล้วก็สปีดไปครับ หลังสันก็ยิงจังหวะแรกติดปทุมนะครับแต่ว่าโชคร้ายไปหน่อยครับมาเข้าทางเคตันซินวา โอ้โหแล้วต้องบอกว่าปีนี้ไม่ดีเลยครับเล่นนอกบ้านเล่นในบ้านครับสำหรับบุรีรัมย์ เกมในบ้านฤดูกาลนี้พวกเขาแพ้ชลบุรีด้วยครับ ลุยขึ้นมาจังหวะนี้ทะลุช่องขึ้นไปอาชิปงหลุดแล้วยิงมาหลุดเสาครับ โอ้โหไม่ได้ประตูตีเสมอนะครับสปีดหนี นฤบดินทร์มาครับ ดูนี่ครับแทงแล้วนฤบดินทร์พยายามจะเข้ามาบี้แต่ว่าอาชิมปงเร็วกว่าครับ ก็ต้องบอกว่ายิงไม่ถนัดเหมือนกันครับ โอ้โหเนี่ยครับ ตามหลังอยู่1-0ครับตอนนี้ เอกชัยพยายามจะลุยนะครับแล้วโดนตัดชนาธิปข้ามหลอก แล้วได้โอกาสซัดครับแม่แต่ว่าบอลเฉียวเสา โอ้โหกรกฎวิริยะอุดมศิริครับ ซัดด้วยซ้ายข้างถนัดแต่ว่าเหมือนไปฉลับนะครับ บอลมันโค้งไม่ตรงกรอบแล้วก็จบเกมครับ เป็นเทโรครับบุกมาเก็บ3คะแนนเฉือนเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปได้ครับ1-0จากคืนนันซินวาและก็เป็นประตูที่18ของดาวยิงบราซิเลียนรายนี้ครับที่กำลังลุ้นดาวซันโว
ก็วันนี้เสียเกมจากตรงกลางค่อนข้างเยอะนะครับจากตรงกลางไปข้างหน้านะครับทำให้ประสิทธิภาพในการเข้าทำค่อนข้างจะน้อยนะครับเรา มีโอกาสก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับจากตรงกลางไปข้างหน้าคือข้อผิดพลาดที่เราเสียบอลค่อนข้างมากด้วยครับ
หลังเกมนี้ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอชมนะครับ นักเตะเราก็เล่นด้วยหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับ แล้วก็ได้ผลการแข่งขันที่เราต้องการก็อาจจะเป็นเกมที่ค่อนข้าง ระมัดระวังตัวกัน มากสักนิดหนึ่งนะครับในช่วงแรก แต่หลังจากเกมเปิดก็สนุกขึ้นนะครับ ก็ถือว่า นักเตะทำตามแผนที่เราได้วางเอาไว้ครับ
ไปตอนที่แพทสเตเดียมนะครับ การท่าเรือครับทำศึกหนีตายกับเจนิฟูสมุทรสงครามแต่ว่าเกมนี้พวกเขาไม่มีแต้ม ท่าเรือบุกหนักเลยครับแล้วก็หวังจะเก็บ3คะแนนให้ได้เปิดขึ้นมาจังหวะนี้ครับ เมื่อได้ซ้ำอีกทีก็ไม่เข้ากรอบกฤษดาสาแก้วนะครับ นี่ยิงเบาไปด้วยเลยครับ แดเนียลลูคัสก็ชกออกไปได้ ได้ฟรีคิกครับลูคัสต้องสั่งกำแพง แต่สภาพสนามที่ต้องบอกว่าฝนตกมาอย่างหนักนะครับ ทำให้การ control บอลนี่ค่อนข้างจะยากโอลาวัสซันได้โอกาสปั่นจังหวะนี้แม่ข้ามคาน ก็เป็นกำลังหลักแล้วก็เป็น ดาวยิงคนสำคัญของทีมนะครับโอลาวัสซัน เกมนี้ท่าเรือถ้า ไม่มีคะแนนนี่ต้องบอกว่าลำบากแล้วครับในการดิ้นรนหนีการตกชั้นแต่เลกแรกพวกเขาชนะสมุทรสงครามมานะครับ เปิดขึ้นไปจังหวะนี้คริสเตียนาเด้มงเช็ดแล้วตามขึ้นมาครับยังได้อยู่ นาเด้ล็อกไม่เปิดนะครับ แล้วก็ตัดสินใจจังหวะนี้แม่โดนมงสกัดออกมาได้วูฮุน ยังเป็นบอลของสมุทรสงคราม ลุยขึ้นมาครับ ท่าเรือจะโต้กลับ เปิดขึ้นไปจังหวะนี้กฤษดาสาแก้วครับ ทะลุช่องขึ้นไปแล้วก็ได้หลุดเข้าไปแตะหลบลูคัสมาอีกทีนึงครับ หาเหลี่ยมยิงอยู่แล้วกดเข้าไปจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับ1-0ครับ เมียจุนรีครับศูนย์หน้าชาวเกาหลีเหนือซัดเข้าไปจังหวะนี้ ผมต้องบอกว่าเยือกเย็นแล้วก็เฉียบขาดมากครับ ดูจังหวะทะลุขึ้นมานะครับกองหลังของ สมุทรสงครามไม่ทันแล้วแตะหลบเดนิเอลลูคัสจังหวะแรกครับก่อนที่จะ กดเข้าไปเต็มๆครับ คนที่จ่ายนี่เป็นสราวุธคงเจริญนะครับ นี่ครับเด็ดขาดจริงๆครับ1-0ครับท่าเรือออกนำ ดูวรกรวิจารณรงค์ครับกับ สมชายช่วยบุญชุม ลุยขึ้นมาต่อจังหวะนี้ครับคริสเตียนาเด้สิทธิพันธ์ชุ่มช่วยลุยขึ้นมาแล้วโดนเบียดล้มลงไปผู้ตัดสินเอ้า ให้เป็นจุดโทษครับโอ้โหครึ่งหลัง วูนครับกับ สิทธิพันธ์ชุ่มช่วยครับ อ้าวผู้ตัดสินท่านหนอมครับบอกว่าเป็นจุดโทษดูจังหวะนี้เขาถ้ามองฝั่งนี้นี่ก็น่าจะได้นะครับ เห็นเหมือน วูนนี่ไปเข้าข้างหลังนะครับ ทุกคนก็พยายามมาขอคำอธิบายครับว่าไหลกระแทกกันนะครับ ดูสีหน้าโค้ชอ้วครับ ไม่ดีเลยครับ แต่ว่าเหลี่ยมนี้นี่ ชัดเจนนะครับว่าไม่ได้ครับล้มไปเอง ผู้ตัดสินถนอมบริคุตนะครับ ต้องดวลกับวลบแซ่จิ๋วครับ แล้วก็เป็นคริสเตียนาเด้นะครับ จะวิ่งเข้ามายิงจังหวะนี้แล้วก็ซัดเข้าไปง่ายๆครับ1-1คริสเตียนาเด้ครับยิงประตูนี้ต้องบอกว่า พอหลังจากนี้แหละครับเกมก็เริ่มหนักเลย แล้วก็หลายครั้งเลยครับที่มีปัญหา ดูครับ หลงทางนะครับวันลบ 1-1นี่แฟนท่าเรือก็ พอจะเซ็งเลยครับ เพราะว่าจุดโทษจังหวะนี้ไม่น่าจะได้นะครับ เริ่มมีอาการเหมือนกัน หลังจากนั้นครับก็ยังเป็นเกมของท่าเรืออยู่นะครับ บุกขึ้นมาอีกครั้ง แต่จังหวะนี้เสียบอลไปเองครับ เปิดเข้ามาโดนวงสกัดออกมาได้มาริโอ โอลาวัตสัน วัตสันลุยขึ้นไปครับ ดีดออกมากฤษดาสาแก้ว โยกหล่อครับเข้าเขตโทษแล้วเปิดจังหวะนี้ติดครับ โอ้โหแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับตอนนี้ สมุทรสงครามก็โต้กลับ วางยาวไปเลยครับวันลบออกมาเตะ โอ้โห โดนกดดันด้วยครับนาเด้ฉกไปได้แล้วอ้าว ถึงเขตโทษเลยครับแล้วเปิดกลับเข้ามายิงเรียบร้อยเลยครับซ้ำเข้าไปจังหวะนี้2-1ครับในช่วงท้ายเกมครับ โอ้โห เป็นสิทธิพันธ์ชุ่มช่วยนะครับ ที่ยิงเข้าไปครับ โอ้โหดูสะใจแฟนบอลเลยครับ คือกองหลังผิดพลาดกันเองนะครับจากจังหวะที่ได้บอลก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาโดนใบแดงด้วยนะครับสำหรับท่าเรือเหลือ10คนนะครับศิวกรจากขุประสาท ดูว่าวันลบนี่ออกมาไม่เตะไปไกลๆนะครับ แล้วธงชัยกึนขุนทศพลาดด้วยครับนาเด้เข้ามา ฉกบอลจังหวะนี้มี2คนนะครับ ยิงจังหวะแรกเนี่ยติดนะครับสำหรับปาร์คแจฮุนแต่ว่า สิทธิพันธ์ครับยังตามซ้ำเข้าไป 2-1 ครับโอ้โหแล้ว ท้ายเกมด้วยนะครับตอนนี้ เปิดเข้ามาได้ชาร์จไม่ได้ครับโอลาวัตสันโอ้โห จาก3คะแนนตอนแรกต้องมาลุ้นแต้มเดียวก่อนนะครับตอนนี้ โอ้โหต้องบอกว่าโชคไม่ดีด้วยแล้วก็ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆครับทำให้เสียประตู เปิดเข้ามาจังหวะนี้ครับวัตสันได้แปรครับโล่งๆเลยแต่ว่าแปรข้ามคานครับ แล้วก็จบเกมนะครับ2-1ครับท่าเรือแพ้เจนิฟูดสมุทรสงครามครับทำให้ต้องมาลุ้นหนีตกชั้นกันอีกใน5นัดที่เหลือครับ แล้วก็มีความวุ่นวายหลังเกมด้วยนะครับผู้ตัดสินถนอมบริคุตก็ เหมือนจะเป็นตัวจุดชนวนนะครับให้ แฟนบอลไม่พอใจครับแล้วก็ มีเหตุการณ์หลังเกมมากมายเลยครับ
นี่เป็นการต่อต้านว่าการตัดสินมาตรฐานของกรรมการเป็นยังไงเขาขอคำชี้แจงเราไม่ได้มาปิดล้อมนะแต่เราต้องการว่า ทำไมต้องเป็นแบบนี้ลูกโทษอ่ะคุณก็เห็นอยู่ใช่ทุกคนมีตามีมองหมดทุกด้าน ทำไมอ่ะเกมเปลี่ยนเพราะลูกโทษที่คุณให้ใช่ไหมผมเนี่ย ไม่ใช่ ทีมของพวกผมพวกรักอ่ะตกชั้นผมก็ต้องเชียร์ถูกไหม อันนี้กรรมการอย่างเงี้ยผมถามว่ากรรมการผู้ตัดสินไทยได้มาตรฐานแล้วเหรอ ผมถามแค่เนี้ยไอ้เนี่ยที่เขาไม่ได้มาทำร้ายผู้ตัดสินไม่ทำร้ายแฟนบอลของฝั่งตรงข้ามเขาขอคำว่า เขาขอคำชี้แจงว่า ไอ้ลูกโทษน่ะทำไมถึงให้
ครับ แค่เสียใจเสียความรู้สึกกับตรงนี้ที่ไม่ได้แต้มแค่นั้นเองแต่ว่าไม่ได้ ประเด็นที่เป็นปัญหาก็ไม่ได้มองถึงตรงนั้นให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าจะพัฒนาวงการบ้านเรา ต้องเอาไปคิดตระหนักให้เยอะ ให้ผู้ใหญ่ท่านแก้ไขปัญหานี้ให้ได้มันมีมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว นะฮะความ ไม่แน่นอน หรือความเด็ดขาดหรือคุณภาพของผู้ตัดสิน นะครับ อยากให้มองกันตรงนี้วันนั้นฟุตบอล ไม่ต้องมองถึงว่าไม่ได้ชิงไปบอลโลกหรือไปอะไรนะฮะแค่ลีกบ้านเราขอให้มีมาตรฐานเรื่องกรรมการเรื่องการเล่นเพราะฉะนั้นคนทำทีม ผมคาดหวังว่าผมทำทีมก็ต้องการให้ทีมเล่นดีสวยงามและมีผลงาน ได้ชัยชนะนะครับไม่ใช่ว่า มันก็เข้าอีหลอกเดิมบ้านเราผมถึงบอกว่ามันพัฒนาไม่ได้ถ้าเกิดว่าทีมที่มันเล่นด้วย เคลียร์กันจริงๆแล้วมาเจอสภาพอย่างเงี้ยบางทีมันก็ลำบากนะครับ
วันนี้ก็ เรา ถือว่าทำผลงานได้ เกินคาดนะฮะ3 แต้มเนี่ยเป็น3 แต้มที่มีค่ามากสำหรับแม่กลอง จริงๆแล้ว วันนี้ เราไม่ได้หวังขนาด3 แต้มเลยนะฮะเราแค่แต้มเดียวเราก็น่าจะโอเคที่สุดแล้ว ตอนนี้ การแข่งขันเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะ จุดเปลี่ยนของเกม นะมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะ ก็แสดงความ ยินดีกับแม่กองนะนักเตะทุกคนแล้วก็ผู้บริหารที่ทำตรงนี้ผมว่าน่าจะรอดเกือบ 100% แล้วนะแต่ก็แสดงความเสียใจกับการท่าเรือ อยากให้ท่าเรืออย่าเพิ่งท้อนะผมว่า ท่าเรือยังสู้ได้อยู่แล้วก็ผมว่าถ้าสู้จริงๆก็น่าจะไม่ตกชั้นนะยังมีโอกาสอยู่ นะ อย่าเพิ่งท้อนะโดยเฉพาะนักฟุตบอลของการท่าเรือผมว่าการเล่นก็ดีอยู่แล้ววันนี้โชคไม่ดีนั่นเองครับเฟิร์นสมุทรสงครามโชคดีกว่าครับ